สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีอ่าท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมหมัดเพชรยนต์นะครับ ก็อยู่ที่นะครับอ่าโกดังเก็บรถนะครับของบริษัทเพชรยนต์นะครับ ซึ่งตั้งอยู่อ่าในส่วนของด้านหลังนะครับของสำนักงานใหญ่นะครับ สาขาที่หนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมหมัดเพชรยนต์นะครับ ก็จะพามาพบกับเจ้า Toyota Commuter นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นรถนะครับล็อตเข้ามาใหม่นะครับ เป็นล็อตที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับเกียร์ออโต้ล็อตนี้มีเข้ามาทั้งหมด สาม คันนะครับ เป็นปี สองพันสิบหก หมดเลยนะครับ เป็นปี สองพันสิบหก ทั้ง สาม คันเลยนะครับ ในส่วนของรถล็อตนี้นะครับ เป็นรถของหน่วยงานข้าราชการนะครับ ที่ปลดระวางมานะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้นะครับ เสนอขายอยู่ที่นะครับ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ใช้งานไปแล้ว สองแสน โลนะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถโครงสร้างสวยเหมือนเดิมนะครับ เป็นรถโครงสร้างสวยเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีในส่วนของพลิกคว่ำชนหนักนะครับ กับสีตีลังกา modify เครื่องยนต์มาอย่างแน่นอน นะครับ นี่เป็นรถที่เข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ ยังไม่มีการปรับสภาพหรือการล้างใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับ เป็นรถที่พี่เพิ่งขับเข้ามาจอดนะครับสำหรับเจ้า Toyota Commuter นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี Common Rail นะครับ เทอร์โบนะครับ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ เกียร์ออโต้ สาม สปีดนะครับสำหรับ เจ้า Toyota Commuter คันนี้นะครับ เป็นรถเดิมๆนะครับ รถสวยตรงปกแน่นอนนะครับสำหรับรถที่บริษัทเพชรยนต์เรานะครับสำหรับในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับ ของเจ้า Toyota Commuter คันนี้นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านด้านหน้านะครับ ก็จะได้เป็นในส่วนของโฉม Minor Change เรียบร้อยนะครับสำหรับโฉม Minor Change นะครับ ผลิตตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เป็นโฉมนี้นะครับ พร้อมกับโฉม Minor Change นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ถึงปี สองพันสิบแปด นะครับสำหรับในส่วนของอ่าเจ้า Toyota นะครับ โฉมหลังคาสูงคันนี้นะครับ บอกเลยว่านะครับ สภาพนะครับอ่าคุณภาพนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับ โครงสร้างเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ไม่มีการอ่าปรับแต่ง modify หรือการอ่าแกะแต่งเครื่องยนต์มาแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ เป็นโครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำนะครับ หรือโดนชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับก็นะครับเป็นโฉมหน้าสั้นนะครับ หรือโฉมกันด้านน้ำเองนะครับคันนี้นะครับจะตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ แบบสองชั้นนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ตรงกระจังด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับนะครับอ่าโคมไฟนะครับเดิมๆนะครับ ติดรถมาเลยนะครับคันนี้เป็นโคมไฟเดิมๆนะครับ ติดรถมานะครับ ไม่มีในส่วนของรอยหมองคล้ำนะครับมอยอ่ารอยหมองเหลืองนะครับ หรือรอยขีดข่วนใดๆนะครับ รอยแตกร้าวก็ไม่มีนะครับ เป็นโคมไฟแท้ๆนะครับ จากศูนย์เลยนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ หรือไฟสปอตไลท์นั่นเองนะครับคันนี้ นะครับ ในส่วนของนะครับโครงสร้างรอบคันนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างสวยงามนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างนะครับ เหลี่ยมสันนะครับคมชัดนะครับ คมชัดลึกนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีในส่วนของรอยผิดเพี้ยนนะครับของอ่าสภาพเหลี่ยมสันใดๆเลยนะครับ มาในกับล้อแม็กนะครับอ่าแบบหกก้านนะครับ ปัดเงานะครับ ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ พร้อมกับยางปีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้เป็นยางปีใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอ่าตกแต่งด้วยแม็กนะครับ ขนาด หก ก้าน ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ปัดเงานะครับ ตามคลิปเลยนะครับ ในส่วนของสภาพเหลี่ยมสันนะครับ โครงสร้างทั้งคันนะครับ ยังเป็นสภาพเดิมๆสวยๆนะครับ เหลี่ยมสันชัดๆ ลึกๆ แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของซุ้มล้อนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ไม่มีในส่วนของรอยผิดเพี้ยนนะครับสำหรับเจ้า Toyota Commuter สามจุดศูนย์ คันนี้นะครับ ที่สำคัญคันนี้ได้ ติดตั้งฟิล์มนะครับ มาให้รอบคันเรียบร้อยนะครับ มาให้รอบคันเรียบร้อยนะครับ เป็นรถของหน่วยงานนะครับ สามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้นะครับ รถประวัติศูนย์นะครับ ตั้งแต่ศูนย์กิโลแรกเลยนะครับสำหรับรถนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์เราซื้อเข้ามานะครับ ได้คัดสรรในส่วนของคุณภาพรถมาให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับคันนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของกระจกนะครับ กระจกเดิมนะครับ เป็นกระจกอ่าโตโยต้านะครับ กระจกโตโยต้านะครับ เดิมๆทั้งคันนะครับ เดิมๆทั้งคันนะครับ ในส่วนของตะเข็บรอยเชื่อมตะเข็บรอยต่อต่างๆนะครับ ชัดเจนสวยงามนะครับ ลึกๆนะครับ ชัดๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของตะเข็บรอยต่อนะครับ ของตัวถังนะครับ ของเจ้า Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะครับ เกียร์ออโต้คันนี้นะครับ กระจกแท้นะครับ จากโรงงานนะครับ เดิมๆเลยนะครับ กระจกแท้จากโรงงาน นะครับ จะเห็นในส่วนของอ่าปั๊มโตโยต้านะครับ ติดตรงนี้นะครับ และที่สำคัญจะต้องมีทุกบานด้วยนะครับสำหรับในส่วนของกระจกเดิมๆนะครับ จะเห็นในส่วนของเนี่ยฮะ รอยปั๊มโตโยต้านะครับ ปั๊มที่กระจกรถนะครับ จะต้องมีนะครับ จะต้องมีทุกบานเลยนะครับ นี่คือกระจกเดิมๆนะครับคันนี้ นะครับเหลี่ยมสันนะครับค่อนข้างอ่าสวยงามนะครับ ชัดๆลึกๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่มีการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับเจ้า Toyota Commuter คันนี้นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะได้เป็นในส่วนของไฟท้ายขาวแดงนะครับโฉม Minor Change เรียบร้อยนะครับ เป็นโฉม Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับ มาพร้อมกับอ่าเซ็นเซอร์หลังนะครับสองจุดนะครับ เซ็นเซอร์หลังสองจุดนะครับ กระจกสะท้อนหลังนะครับ ไฟอ่าเบรกดวงที่สามนะครับคันนี้ติดตั้งฟิล์มมาให้รอบคันนะครับ และที่สำคัญนะครับ ในส่วนของ ด้านในนะครับ มีการติดตั้งม่านนะครับ มาให้รอบคันนะครับ มาให้รอบคันเลยนะครับ ในส่วนของด้านใน นะครับสำหรับเจ้า Toyota Commuter นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้คันนี้นะครับ เกียร์ออโต้มีเข้ามาแล้วนะครับ มีเข้ามาทั้งหมดสามคันนะครับ มีเข้ามาทั้งหมดสามคัน นะครับ เป็นรถของหน่วยงานนะครับข้าราชการนะครับ ที่ปลดระวางมานะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ บอกเลยว่าอ่าคันนี้นะครับได้เป็นในส่วนของเบาะ วี ไอ พี นะครับ เป็นเบาะ วี ไอ พี นะครับ ในส่วนของอ่าชุดแอร์นะครับ ชุดเครื่องเล่นก็ยังเป็นอ่าเดิมๆจากโรงงานนะครับ มีการ อ่าติดตั้งเบาะ วี ไอ พี มาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Commuter คันนี้นะครับ ในส่วนของนะครับด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถนะครับใช้เก็บสัมภาระได้นะครับ ในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะครับ สามารถเก็บสัมภาระได้นะครับ มาพร้อมกับพรมอย่างดีเลยนะครับคันนี้มีพรมปูรองพื้นให้นะครับหนาๆแบบนี้เลยนะครับพรมเนี่ยคือเป็นพรมที่ดีมากๆนะฮะ คุณภาพนี่ดีมากๆเลยนะครับในสำหรับพรมนะครับกันรอยนะครับกันเลอะนะครับ มาดูในส่วนของพื้นจริงนะครับ พื้นจริงนี่คือสภาพพื้นจริง ๆ เลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ค่อนข้างที่จะ อ่าสะอาดเลยทีเดียวนะครับ สภาพค่อนข้างที่จะสะอาดสะอาดเลยทีเดียวนะครับสำหรับในส่วนของพื้นจริงนะฮะพื้นจริงนะครับ นี่คือในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ พร้อมกับเบาะ วี ไอ พี นะครับเบาะ V เบาะ วี ไอ พี ตัวใหญ่ๆนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีในส่วนของรอยขีดขาดนะครับ หรือรอยเลอะเทอะใดๆนะครับสำหรับอ่าภายในของเจ้าโตโยต้าคันนี้นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างนะครับ โครงสร้างเม็ดอาร์ตนะครับ ชัดเจนนะครับ เม็ดอาร์ตชัดเจน นะครับ โครงสร้างต่ออ่าโครงสร้างต่างๆนะครับ ตะเข็บรอยเชื่อมตะเข็บรอยต่อต่างๆนะครับ คันนี้เบื้องต้นผมได้ดูนะดูดูไปแล้วนะครับคันนี้เป็นฝาท้ายเดิมนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ ฝาท้ายเดิมๆไม่เคยแกะนะครับคันนี้นะครับ รับรองว่าด้านหลังเนี่ยไม่มีในส่วนของชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับ หรือแม้แต่การแกะฝาท้ายนะครับ ก็ยังไม่เคยไขไม่เคยแกะกันเลยทีเดียวนะครับ โครงสร้างสวยงามนะครับ เม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับลอยเข้ามาในกล้องเลย นะครับ ในส่วนของอ่า รอยอาร์ตนะครับรอยเชื่อมต่างๆนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ นี่คือในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะครับ นะฮะเม็ดอาร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะครับ กลมๆมนๆแบบนี้เลย นะครับโช้คเชิร์กเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ สำหรับเจ้า Toyota Commuter คันนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เสนอขายอยู่ที่ราคา หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ลูกค้านะครับที่อ่าสนใจรถตู้ Toyota นะครับ Commuter นะครับโฉมหลังคาสูงนะครับ บอกเลยว่า รถที่เพชรยนต์เรานะครับ มีให้เลือกนะครับมากกว่านะครับ ตอนนี้ประมาณ สี่สิบ กว่าคันนะครับ เหลือประมาณ สี่สิบ กว่าคัน ก็มี ขายออกไปนะครับ แล้วก็มีเติมเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ มีขายออกไปแล้วก็มีเติมเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับรถนะครับ ตู้ที่บริษัทเพชรยนต์เรานะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถตู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับกรณีจัดไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้านะครับรายได้นะครับอ่า รายได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะครับ ห้าพัน บาทนะครับ สามารถซื้อคนเดียวได้นะครับ สามารถซื้อคนเดียวได้จบเลยนะครับ มีบริการนะครับเซ็นไฟแนนซ์นะครับทั่วประเทศนะครับเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยนะครับ เรามีในส่วนของทีมงาน marketing นะครับอ่าบริการนะครับจัดไฟแนนซ์นะครับถึงบ้านนะครับ หรือที่ทำงานนะครับ เราอ่าบริการนะครับถึงจุดหมายเลยนะครับสำหรับอ่ากรณีที่ ลูกค้าที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับรายได้ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ซื้อคนเดียวจบเลยนะครับสำหรับรถตู้ที่บริษัทเรานะครับ เป็นรถที่สามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้ด้วยนะครับ มาดูในส่วนของนะครับ สภาพแผงประตูนะครับ ก็มีในส่วนของรอยเลอะเทอะนะครับ รอยเลอะเทอะอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าเป็นรถนะครับที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีการปรับสภาพใด ๆ เลยนะครับ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีการปรับสภาพใด ๆ เลยนะครับ ส่วนมากของเราจะเน้นเป็นในส่วนของรถเดิมๆนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีในส่วนของตัดต่อตัวถังนะครับ หรือนะครับโดนชนหนักเข้าถึงตัวถังมาอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่สำคัญสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้ตั้งแต่ศูนย์กิโลแรกเลยนะครับ ที่ศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับ มาดูในส่วนของสวิตช์ควบคุมต่างๆนะครับคันนี้นะครับ ก็จะได้เป็นในส่วนของนะครับกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะครับ พร้อมกับเซ็นทรัลล็อกตัวล็อกกระจกนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ในส่วนของแผงประตูนะครับ ก็จะมีในส่วนของร่องรอยนะครับ อยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวตรงนี้อ่าเราปรับสภาพให้ใหม่นะครับ บอกเลยว่าเนียนกริบนะครับ เหมือนรถนะครับใหม่ๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของนะครับอ่าในซอกในหลืบในซอยนะครับ นี่คือในส่วนของข้างขวานะครับ ในซอกเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ ไม่เคยขยับนะครับ เม็ดอาร์ตชัดๆ รอยเชื่อมนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเชื่อมโรงงานจากศูนย์โตโยต้าเลยนะครับคันนี้ข้างเดิมนะครับ ข้างเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้นะครับ ไม่เคยโดนข้างมาอย่างแน่นอนนะครับคันนี้ได้เป็นข้างเดิมๆนะครับ หัวน็อตสวยๆนะครับ เม็ดอาร์ตลึกๆนะครับ ชัดๆแบบนี้เลย นะครับ มาดูในส่วนของคอนโซลนะครับ คอนโซลก็ยังอยู่ ในสภาพที่ดีนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดีค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านนะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีในส่วนของรอยขีดข่วนนะครับ หรือรอยแตกหักให้เห็นเลยนะครับ มาพร้อมกับนะครับ กระจกพับไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับ สามารถปรับไฟฟ้าได้จากจุดๆนี้ได้เลยนะครับ ปรับไฟฟ้าได้จากจุดๆนี้ได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของสภาพพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนนะครับ มาพร้อมกับ แอร์แบ็ก นะครับหนึ่งจุดฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็มีหนึ่งจุดนะครับ ฝั่งคนนั่งนะครับ ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ สภาพพวงมาลัยยังอยู่ที่อ่าสภาพที่สวยงามนะครับ ไม่มีในส่วนของรอยถลอกลอกล่อนนะครับ หรือรอยฉีกขาดนะครับของพวงมาลัยนะครับ ดูจากพวงมาลัยก็รู้นะครับว่ารถนะครับใช้งานมาอ่าไม่ช้ำอย่างแน่นอนนะครับ เพราะพวงมาลัยยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ไม่มีในส่วนของรอยถลอกลอกล่อนนะครับของพวงมาลัยนะครับ เพราะจุดๆนี้นะครับจะเป็นจุดที่อ่าได้รับความสัมผัสเยอะที่สุดนะครับสำหรับในส่วนของพวงมาลัยนะครับ มาดูในส่วนของเบาะนะครับ เบาะด้านหน้านะครับ เป็นเบาะคู่หน้านะครับ วี ไอ พี นะครับ เป็นเบาะคู่หน้า วี ไอ พี สภาพนะครับ ก็มีในส่วนของสภาพฉีกขาดตรงนี้นะครับ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีการปรับสภาพใดๆนะครับคันนี้เดี๋ยวเราปรับสภาพเสร็จนะครับ ตกแต่งนะครับเสร็จนะครับคันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวจะหุ้มใหม่นะครับ หุ้มใหม่นะครับ สภาพจะสวยเหมือนเดิมนะครับ สภาพจะสวยเหมือนเดิมพร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่คือในส่วนของสภาพเบาะนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ในส่วนของนะครับตรงที่อ่าพิงนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ไม่มีในส่วนของรอยฉีกขาดนะครับ ให้เห็นนะครับ สภาพตึงๆนะครับ นอกจากตรงที่รองหน้าขานะครับ มีในส่วนของรอยฉีกขาดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวปรับสภาพใหม่นะครับ บอกเลยว่ากิ๊บกิ๊บสวยๆเหมือนเดิมแน่นอนนะครับคันนี้ นะครับ ในส่วนของฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของฝั่งตรงอ่าด้านซ้ายกันนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ คันนี้นะครับได้เป็นหน้าเดิมนะครับ ไฟแท้ เดิมๆจากโรงงานนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับคันนี้ นะครับ ตกแต่งด้วยล้อแม็กปัดเงาขนาดอ่าหกก้านนะครับ ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ในส่วนของโครงสร้างฝั่งด้านซ้ายนะครับอ่าในส่วนของสภาพเหลี่ยมสันนะครับ ค่อนข้างสวยงามและชัดเจนนะครับ ไม่มีในส่วนของรอยผิดเพี้ยนนะครับ ให้เห็นเลยนะครับ ในส่วนของซุ้มล้อนะครับอ่า ซุ้มล้อนะครับ และในส่วนของเหลี่ยมสันนะครับของ อ่าตัวถังนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับคันนี้นะครับ มาดูในส่วนของภายในฝั่งด้านซ้ายกันนะครับ นี่คือในส่วนของอ่าสภาพแผงประตูนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ไม่มีในส่วนของรอยแตกหักนะครับ อาจจะมีรอยขีดข่วนอยู่บ้างนะครับ ให้เห็นนะครับ นี่คือรถที่ยังไม่มีการปรับสภาพนะครับ เดี๋ยวปรับสภาพเสร็จนะครับ บอกเลยว่า กิ๊บกิ๊บนะครับ สวยๆวิ้งวิ้งกันเลยทีเดียวนะครับ นี่คือรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่มีการปรับสภาพแม้แต่ล้างนะครับ ยังไม่มีการ ล้างเลยนะครับ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่และจอดเพิ่งจะจอดนะครับ ก็ได้ทำการรีวิวกันเลยนะครับ มาดูในส่วนของในซอกในซอยในหลืบนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ สภาพหัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับ รอยเชื่อมรอยอาร์ตต่างๆนะครับ สวยงามชัดเจนนะครับ นี่คือในส่วนของซอกเดิมนะครับ ซอกเดิมนะครับ รอยเชื่อมนะครับจากโรงงานนะครับ เม็ดอาร์ตนะครับ กลมๆนะครับ มนๆกันแบบนี้นะครับ ในส่วนของซอกด้านซ้ายนะครับ ซอกด้านซ้ายนะครับ หัวน็อตข้างในนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับ สวยๆกันแบบนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของในซอกนะครับ คอนโซลฝั่งด้านซ้ายนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เดี๋ยวปรับสภาพนะครับ เติมความเงานะครับ เติมความเงารักษาความสะอาดอีกหน่อยนะ บอกเลยว่าเนียนๆกิ๊บๆเลยนะครับ มาพร้อมกับนะครับพรมนะครับพรมคันนี้มีพรมในส่วนของ นะครับ ในห้องโดยสารด้านหน้าให้ด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มีการปูพรมมาให้นะครับ ในส่วนของสภาพเบาะนะครับ สภาพเบาะก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับสำหรับฝั่งด้านซ้ายนะครับ ไม่มีในส่วนของรอยฉีกขาดนะครับรอยย่นยับยุยี่นะครับ สภาพเบาะตึงๆนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเบาะทรง วี ไอ พี ด้วยนะครับสำหรับในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ มาดูในส่วนของนะครับ รอยกรประตูต่างๆนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยขยับกันเลยทีเดียวนะครับ มาดูในส่วนของภายในนะครับ ภายในนะครับ ภายในก็นะครับ เปิดมาก็ตามสภาพเลยนะครับ เป็นรถที่ยังไม่มีการปรับสภาพนะครับ นี่คือสภาพดิบๆกันเลยทีเดียวนะครับ สภาพดิบๆ ไม่มีการปรับสภาพใด ๆ นะครับ เป็นอ่าในส่วนของพื้นนะครับ ก็จะมีการปูพรมนะครับ อย่างดีเลยนะครับ ทั้งคันนะครับ ทั้งในส่วนของห้องโดยสารนะครับ และในส่วนของห้องโดยสารฝั่งคนขับ และฝั่งคนนั่งด้านซ้ายด้วยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ มีพรมปูให้รองรับอย่างดีนะครับ เป็นพรมอย่างดีนะครับ เป็นพรมอย่างดีเลยนะครับ ในส่วนของกระไดทางขึ้นนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ไม่มีในส่วนของรอยขีดข่วนนะครับ หรือรอยแตกหักให้เห็นเลยนะครับ จะมีในส่วนของรอยเลอะอยู่บ้างนะครับ จะมีในส่วนของรอยเลอะอยู่บ้างนะครับว่านี่คือรถที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีการปรับสภาพใด ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพื้นจริงกันนะครับคันนี้นะครับ มาดูพื้นจริงกันนะครับ นี่คือสภาพพื้นจริง ๆ นะครับ สภาพพื้นจริง ๆ นะครับ เป็นยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แต่ว่ายังมีในส่วนของรอยเลอะรอยฝุ่นนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ บอกเลยว่าเดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จนะครับ สภาพก็จะอ่าสวยงามนะครับ สภาพก็จะสวยงามพร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับอ่าในส่วนของการอ่าชงรถนะครับ หรือเก็บสภาพของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับ ในส่วนของภายในก็มีการติดตั้งม่านนะครับ มาให้รอบคันนะครับ พร้อมกับเบาะ วี ไอ พี ตัวใหญ่ๆนะครับ นุ่มๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ก็จะมีในส่วนของอ่าการเก็บรายละเอียดนะครับ ของเบาะแต่ละตัวเพิ่มเติมนะครับ การเก็บรายละเอียดของเบาะแต่ละตัวเพิ่มเติมนะครับ เนื่องจากมีรอยฉีกขาดนะครับสำหรับการใช้งานมาก่อนหน้านี้นะครับ มาดูในส่วนของเบาะภายในนะครับอันนี้เป็นเบาะสามแถวนะครับ แถวละสามที่นั่งนะครับ ข้างในนี่คือสามารถบรรจุได้ทั้งหมดเก้าที่นั่งนะครับสำหรับเจ้า Toyota Commuter นะครับคันนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ดี โฟร์ ดี นะครับ Common Rail Turbo ด้วยนะครับคันนี้นะครับ สภาพเบาะนะครับอ่ายังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เป็นบางตัวนะครับ เป็นบางตัวนะครับ แต่โดยส่วนมากก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานนะครับ จะมีบางตัวที่ต้องปรับปรุงและแก้ไขกันนะครับ นี่คือรถที่ยังไม่มีการเก็บสภาพนะครับ รีวิวกันแบบดิบๆแบบนี้เลยนะครับ รีวิวกันแบบดิบๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะตัวใหญ่ๆนะครับ เป็นเบาะ วี ไอ พี เรียบร้อยนะครับ นั่งเวลานั่งหรือว่าเดินทางไกลนะครับ ค่อนข้างอ่าจะให้ความส่วนตัวนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ให้ความสะดวกสบายนะครับ เวลานั่งรถไกลๆนะครับ เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็มีการติดตั้งม่านมาให้รอบคันนะครับ ติดตั้งม่านมาให้รอบคันนะครับ พร้อมกับนะครับอ่าตัวทุบกระจกนะครับ ยามฉุกเฉินนะครับ มีติดรถมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของพื้นด้านข้างนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ไม่มีในส่วนของรอยเลอะเทอะนะครับ หรือรอยอ่าเปื้อนเปื้อนใดๆนะครับ รอยขีดข่วนก็ไม่มีนะครับ มาดูในส่วนของพรมด้านบนนะครับ ค่อนข้างที่จะสะอาดตาและยังสวยงามอยู่นะครับ ในส่วนของพรมด้านบนนะครับ อาจจะมีการแก้ไขในส่วนของช่องแอร์ไปนะครับ เป็นบางช่องนะครับที่มีการชำรุดนะครับ หรือเสียหายนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรานะครับ จะทำการชงและปรับสภาพให้ใหม่นะครับ บอกเลยว่าสภาพเดิมๆครบๆทุกจุดแน่นอนนะครับสำหรับการปรับสภาพนะครับ หรือการชงรถที่บริษัทเพชรยนต์เรานะครับ ค่อนข้างที่จะนะครับได้มาตรฐานนะครับ บอกเลยว่าสวยงามนะครับ ออกมาสวยงามอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในส่วนของการปรับสภาพของบริษัทเพชรยนต์เรา นะครับ ในส่วนของพรมด้านบนนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีในส่วนของรอยเลอะเทอะนะครับ หรือรอยอ่า ขีดข่วนใดๆเลยนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการปรับสภาพนะครับ แล้วก็มีการเก็บงานเก็บรายละเอียดกันเพิ่มเติมนะครับ อีกนิดหนึ่งนะครับ อีกนิดหนึ่งนะครับ บอกเลยว่านี่คืออการรีวิวรถนะครับ ที่เพิ่งเข้ามานะครับ รีวิวกันแบบดิบๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ยังไม่มีการปรับสภาพใด ๆนะครับ ในส่วนของโครงสร้างต่างๆนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับวันนี้เป็นโครงสร้างเดิมๆนะครับ เป็นรถของ หน่วยงานข้าราชการนะครับ สามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้นะครับสำหรับรถที่บริษัทเพชรยนต์เรานะครับ สามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้นะครับ เข้าศูนย์โตโยต้าเช็คได้เลยนะครับ เข้าศูนย์โตโยต้าเช็คได้เลยทั่วประเทศ นะครับ ในส่วนของโครงสร้างต่างๆนะคันนี้ นะครับ เป็นสีเดิมบาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ เป็นสีเดิมบาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับคันนี้นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราปรับสภาพนะครับ รอปรับสภาพรอชงนะครับ บอกเลยว่ารถนะครับ สวยงามใสๆวิ้งวิ้งนะครับ เหมือนรถใหม่ๆเลยนะครับ เหมือนรถใหม่ๆเลยนะครับ นี่คือในส่วนของโครงสร้างฝั่งด้านซ้ายนะครับ ของเจ้า Toyota Commuter นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับ ใช้งานไปแล้ว สองแสน โลนะครับ เสนอขายอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถตู้นะครับ หรือสนใจรถตู้นะครับ หรือจะเข้ามาเลือกดูรถตู้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สามารถเข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ เขตมีนบุรีเปิดทำการทุกวันนะครับ หรือนะครับ สามารถ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ผมได้เลยนะครับ หมัดเพชรยนต์นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ ผมนะครับ พร้อมที่จะแนะนำนะครับ คอยบริการลูกค้านะครับ เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ให้คำแนะนำนะครับ ให้คำปรึกษาได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถตู้ใช้งานนะครับ มาที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มาดูในส่วนของนะครับอ่าตะเข็บนะครับตะเข็บรอยต่อของตัวถังนะครับ สภาพลึกๆ สวยๆลอยๆ แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตะเข็บรอยต่อนะครับตะเข็บเดิมๆนะครับ ไม่มีในส่วนของรอยตัดต่อมาอย่างแน่นอนนะครับ นี่คือตะเข็บเดิมๆนะครับ สวยๆลึกๆแบบนี้นะครับ กระจกแท้นะครับของ Toyota รอบคันนะครับ การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของรางสไลด์นะครับรางสไลด์นะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับรางสไลด์สีไม่มีหลุดลอกล่อนนะครับ หรือแตกออกมาให้เห็นเลยนะครับ ในส่วนของรางสไลด์นะครับ นี่คืออ่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ได้รับความเสียดสีเยอะที่สุดนะครับ และใช้งานบ่อยที่สุดนะครับสำหรับในส่วนของรางสไลด์ต่างๆนะครับ ภายนอกภายในนะครับ ดูสวยๆเนียนๆแบบนี้เลย นะครับรางสไลด์ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับรางสไลด์ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับสำหรับคันนี้บอกเลยนะครับการันตีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโครงสร้างเดิมทั้งคัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีในส่วนของชนหนักพลิกคว่ำนะครับหรือกับสีนะครับมีการ modify เครื่องยนต์มาอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับมีในส่วนของทีมซื้อนะครับคุณภาพมืออาชีพนะครับประสบการณ์นะครับ มากกว่า ยี่สิบ ปีแน่นอนนะครับมีการ เดินดูรถนะครับเช็คสภาพรถนะครับก่อนที่จะซื้อเข้ามานะครับสำหรับบริษัทเพชรยนต์เราก็เป็น dealer แรกๆนะครับที่ได้เข้าไปคัดในส่วนของรถคุณภาพนะครับรถโครงสร้างสวยนะครับมาก่อนใครเลยนะครับก่อนที่จะลงลานประมูลนะครับก่อนที่จะลงลานประมูลเรามีในส่วนของการทำสัญญากับ บริษัทของหน่วยงานนะครับหรือบริษัทของ รถนะครับต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะครับ หน่วยงานแบงค์นะครับหน่วยงานบริษัทนะครับเราก็ได้เข้าไปคัดในส่วนของรถคุณภาพนะครับหรือรถที่ปลดระวางนะครับก่อนใครเขาเลยนะครับเพราะเรามีในส่วนของสัญญานะครับทำสัญญากันไว้นะครับเราเป็นในนามของบริษัทเพชรยนต์นะครับจำหน่ายรถมือสองนะครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับในย่านมีนบุรีนะครับเสรีไทยนะครับมีรถนะครับให้เลือกนะครับมากกว่านะครับตอนนี้ประมาณสามร้อยห้าสิบคันได้นะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้ที่ผมอยู่ที่ผมรีวิวนะครับเจ้า Toyota Commuter คันนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ที่เก็บรถเข้าใหม่นะครับที่ยังไม่มีการปรับสภาพใดๆนะครับ ของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับตั้งอยู่ในส่วนของด้านหลังนะครับสำหรับด้านหลังของสำนักงานใหญ่นะครับสาขาที่หนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของด้านหน้านะครับด้านหน้า นะครับคันนี้ นะครับนี่คือในส่วนของด้านหน้านะครับลา ขออนุญาตสักครู่นะครับเดี๋ยวขออ่าค้ำในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าสักครู่หนึ่งครับ โอเคนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับจะเห็นสังเกตในส่วนของนะครับอ่ารอย คิว ซี รอยแต้มสีนะครับรอย mark จากโรงงานนะครับเป็น mark เดิมๆนะครับ คิว ซี เดิมๆนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับบอกเลยว่าไม่มีในส่วนของชนหนักหรือก๊อปปี้หน้ามาอย่างแน่นอนนะครับ รอยทางมะพร้าวเดิมๆนะครับ ชัดๆ สวยๆ แบบนี้เลย นะครับสำหรับเจ้า Toyota Commuter คันนี้นะครับ ในส่วนของฝาหน้านะครับคันนี้ก็เป็นฝาหน้าเดิมๆนะครับ เป็นฝาหน้าแท้นะครับจาก Toyota นะครับ จะสังเกตในส่วนของอ่ามีปั๊ม Toyota นะครับ ปั๊มอยู่ที่ฝากระโปรงนะครับ นี่คืออ่าฝาหน้าแท้ๆนะครับ ฝาหน้าแท้ๆนะครับ สวยงามนะครับคันนี้สวยงาม นะครับ นี่คือหน้าเดิมๆนะครับ ยังไม่มีการปรับสภาพใด ๆนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ในส่วนของรอยแต้มสีรอย คิว ซี ต่างๆ รอย mark ต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ รอยสติกเกอร์มอกนะครับ รับรองนะครับ มาตรฐานนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ หม้อน้ำสีชมพูนะครับ จะเป็นหม้อน้ำเดิมๆนะครับ จะต้องเป็นสีชมพูเท่านั้นนะครับ ที่ติดมากับรถนะครับ หรือเป็นหม้อน้ำของศูนย์โตโยต้านะครับ จะต้องเป็นสีชมพูนะครับ ในส่วนของนะครับอ่าซอกด้านซ้ายนะครับ ในส่วนของนะครับรอย คิว ซี นะครับ รอยแต้มสีรอย mark ต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ คันนี้การันตีแน่นอนนะครับ หน้าเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีในส่วนของ Copy หรือชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับ เพชรยนต์กล้าการันตีในส่วนของรถคุณภาพรถคัดเกรด A นะครับ เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Toyota Commuter คันนี้นะครับ เป็นเจ้า Toyota Commuter ปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี Common Rail นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาเกียร์ออโต้อยู่นะครับ บอกเลยว่าได้รถล็อตนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถในส่วนของรถล็อตนี้นะครับ เป็นรถของหน่วยงานข้าราชการนะครับ ที่ปลดระวางมานะครับคันนี้ใช้งานมาไม่เยอะรถไม่ช้ำนะครับโครงสร้างสวยไม่มีในส่วนของชนหนักพลิกคว่ำกลับสีมาอย่างแน่นอนนะครับคันนี้เสนอขายอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ใช้งานไปแล้ว สองแสน โลถ้วนๆนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ผมหมัดเพชรยนต์เลยนะครับ ศูนย์แปดสอง นะครับ ห้าหนึ่งศูนย์ สี่สี่ศูนย์ห้า นะครับ ผมหมัดเพชรยนต์นะครับ พร้อมที่จะดูแลลูกค้าบริการลูกค้าเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ และก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษานะครับ กรณีที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับ เรามีในส่วนของบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ลูกค้านะครับ ถ้าไม่สะดวกเดินทางมาดูรถตัวจริงนะครับ หรือจัดไฟแนนซ์นะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ที่บ้านนะครับ หรือที่ทำงานก็ได้นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่จังหวัดไหนนะครับ บริษัทเพชรยนต์เรามีในส่วนของนะครับ dealer นะครับ เอ้ย มีในส่วนของนะครับ ทีม marketing นะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมหมัดเพชรยนต์นะครับ ก็ขอการจบรีวิวเจ้า Toyota Commuter นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้คันนี้นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ผมเลยนะครับหมัดเพชรยนต์ ศูนย์แปดสอง นะครับ ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ สี่สี่ศูนย์ห้า นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ หรือจะ add ไลน์นะครับ เบอร์นี้เข้ามาก็ได้นะครับ ส่งรูปนะครับ ส่งรูปเพิ่มเติมนะครับ จะเป็นในส่วนของรูปนิ่งนะครับ หรือจะเป็นวิดีโอคอลก็ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะครับ แต่ว่าอยากจะดูในส่วนของรถนะครับวิดีโอคอลดูได้เลยนะครับ ผมหมัดเพชรยนต์พร้อมที่จะให้บริการเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมหมัดเพชรยนต์นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ